เลือกเมนู chat จากหน้าหลัก เลือก chat ของเพื่อนที่ต้องการ กดค้างที่ข้อความที่ต้องการจับภาพ เลือกจับภาพ เลือกข้อความอื่น ๆ ที่ต้องการเพิ่มเติม เลือกซ่อน เพื่อซ่อนรูปโปรไฟล์ของคู่สนทนา เลือกจับภาพ หลังจากจับภาพแล้วสามารถเลือกบันทึก แก้ไข หรือแชร์ภาพให้เพื่อนได้ สำหรับวิดีโอและเทคนิคการใช้งาน LINE เพิ่มเติม กดติดตาม LINE Customer Care Thailand ทาง YouTube หรือเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ที่ LINE @LINEHelpTH